อุ๊ยตื่นเต้นคนเยอะวันนี้ <laughs> สวัสดีอีกครั้งค่ะ อุ้ยแม่ตื่นเต้นค่ะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะมื้อนี้มาแบ่งปันนะคะกุญแจสร้างความมหัศจรรย์ให้ชีวิตเฮากับพี่น้องนะคะเฮามีผู้คนมากมายเข้ามาในชีวิตของเฮาแต่ว่าเฮาอาจจะบ่รู้ว่าเอ้ากุญแจดอกที่หนึ่งคือกุญแจความสุขแต่ว่ากุญแจที่เฮาพบเจอผู้คนมากมายนี่ก็คือการที่เฮาสำนึกรู้คุณคนที่เขาเข้ามาในชีวิตของเฮาค่ะพี่น้องนะคะบ่ว่าสิเป็น พ่อแม่เฮาครอบครัวเฮาคนที่ทำงานหรือว่าครูบาอาจารย์นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเฮาเฮาสามารถที่จะซาบซึ้งใจได้กับทุกคนค่ะนะคะมื้อนี้นะคะสิ่งสำคัญมากๆเลยที่สิเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาเปลี่ยนแปลงค่ะที่สิเฮ็ดให้เฮาเกิดความมหัศจรรย์ในชีวิตนะคะ การที่เฮานะคะการที่เฮารู้ทางลัดนะคะทางลัดทางลอดที่สิเฮ็ดให้เฮามีความสุขโดยที่เฮาสำนึกรู้คุณนะคะซึ่งคนระดับโลกคนดังระดับโลกเขาก็รู้จักนะคะเขาก็รู้นะคะว่าการสำนึกรู้คุณการขอบคุณเป็นสิ่งที่ดีเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาเจริญรุ่งเรืองคือกันค่ะนะคะบ่ว่าสิเป็นโทนี่โรบินหรือว่าเอดิสันพี่น้องตระกูลไล่ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดนะคะเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้คือกันเพิ่นก็เรียนรู้กฎระดับโลกแบบนี้คือกันนะคะผู้ใดรู้แล้วผู้นั้นเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็รอดนะผู้ใดรู้แล้วนะบ่เอามาเฮ็ดนะมันก็แล้วแต่ชีวิตของไผของมันค่ะนะมันก็แล้วแต่ชีวิตของไผของมันบางคนหูทางลัดนี้แล้วนะคะบางคนหูทางลัดนี้แล้ว บางคนหูทางลัดนี้แล้วก็บ่เอาไปเฮ็ดนะก็ยัง คิดลบต่อไปนะเอ้าฉันอยากคิดลบต่อไปหรือว่า ด่าลูกด่าผัวต่อไปหรือนินทาว่ากล่าวชาวบ้านต่อไปมันก็บ่ผิดบ่ถูกมันก็เป็นเรื่องของเขาค่ะพี่น้องเรื่องของไผของมันนะเป็นสิ่งที่เขาเลือกนะคะเฮาสิเลือกคิดลบต่อไปเฮาก็บ่ผิดมันเป็นทางเลือกของเฮาเฮาสิคิดดีต่อไปมันก็บ่ผิดบ่ถูกบ่มีผิดบ่ถูกอยู่ที่ว่าเฮาเป็นคนเลือกชะตาชีวิตของเฮาถ้าเฮาเลือกที่จะคิดดีนะคะเฮาก็เดินตามคนที่เขานะคะคนที่ระดับโลกที่เขาเฮ็ดแล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาเฮ็ดแล้วเขามีความสุขการสำนึกรู้คุณเป็นสิ่งที่ดีนะคะรู้สำนึกรู้คุณ grateful นะคะต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ว่ามื้อนี้พี่ญาญ่าจะนำนะคะนำให้เฮานะคะสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับ ผู้คนมากมายที่เข้ามาในชีวิตของเฮานะคะผู้คนมากมายเข้ามาในชีวิตของเฮาบ่ว่าเขาสิเข้ามาเป็นประสบการณ์เฮานะคะเข้ามาเป็นครูของเฮาหรือเข้ามาแล้วมาในชีวิตของเฮาแล้วก็จากไปนะคะเฮาสามารถที่จะสำนึกรู้คุณได้นะคะเฮาเจอผู้คนมากมายนะคะเข้ามาบางคนก็เข้ามาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เฮาเฮ็ดให้เฮาเก่งให้เฮาแข็งแกร่งขึ้นบางคนก็เข้ามานะคะเพื่อให้เฮาเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเหตุการณ์ต่างๆเข้ามานะคะเฮาก็สามารถที่จะขอบคุณได้นะคะบางครั้งกุญแจแห่งการขอบคุณผู้คนนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตไผบางคนก็ได้หรืออาจสิเฮ็ดให้เฮาปลดล็อกในชีวิตของเฮาเพราะว่าบางคนที่เฮาอาจจะหลงลืมไปเฮาอาจจะลืมขอบคุณเขาเฮาอาจจะลืมสำนึกรู้คุณเขานะคะถ้าเฮามาเฮ็ดนะคะขอบคุณทุกวันค่ะทุกวันเฮาก็ขอบคุณแตกต่างกัน นะคะการที่เราขอบคุณทุกวันมันเฮ็ดให้เรานะคะรู้สึกหัวใจอิ่มเต็มปิติสุขนะการที่เรามีความสุขเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะทุกคนค่ะนะคะการที่เราขอบคุณผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของเรามันก็เป็นการทบทวนสิ่งดีๆถ้าเราขอบคุณจากหัวใจของเราการที่เราสำนึกรู้คุณต้องผ่านหัวใจของเรารู้สึกซาบซึ้งใจมากๆรู้สึกขอบคุณแล้วหัวใจเราอิ่มเต็มหัวใจเราฟูนั่นคือเป็นการขอบคุณที่นะคะที่สำเร็จนะคะอาจจะมีน้ำตาซึมแน่หรืออาจจะนะคะขนลุกหรืออาจจะรู้สึกอิ่มเต็มรู้สึกหัวใจฟูนี่ก็เป็นได้หรืออาจจะมีลักษณะ ซาบซ่าไปทั่วร่างกายเฮาอันนี้ก็เป็นการสำนึกรู้คุณที่สำเร็จผลเฮาสำนึกรู้คุณบ่อยๆเฮาก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาค่ะนะคะบางคนอายุหลายนะคะบางคนอายุหลายแล้วก็บ่เคยสำนึกรู้คุณเลยพี่ญาญ่าเพิ่งมารู้ตอนที่พี่ญาญ่า40กว่าปีนะคะในการขอบคุณมันเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาดีขึ้นมันเฮ็ดให้พี่ญาญ่ามีความสุขขึ้นก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะเพราะว่าน้องๆที่อยู่ต่างแดนอาจจะ อยากมีความสุขโดยที่บ่ต้อง ไปซื้อของโน่นของนี่มานะมีความสุขถ้าเฮาซื้อสิ่งของอ่ะกระเป๋านะแบรนด์เนมหรือต่างๆสิ่งต่างๆอ่ะเป็นของนอกกายเฮามีความสุขแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปแต่ว่าถ้าความสุขภายในหัวใจเฮามันสิสร้างได้ตลอดเวลาแล้วมันจะอิ่มเต็มมันจะอยู่โดนนึกถึงตอนใดมันก็เฮ็ดให้เฮาหัวใจฟูหัวใจมีความสุขจ้านะคะสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะนะคะ เฮานะคะถ้าเฮาสำนึกรู้คุณเฮาสิมีพลังกับพี่น้องสำนึกรู้คุณเฮาสิมีพลังงานดีๆนะคะพลังงานดีๆนี่สิไหลเข้ามาทั่วร่างกายเฮามันสิเป็นคลื่นที่ดีเป็นคลื่นหนึ่งในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นได้ค่ะพี่น้องนะคะพี่ญาญ่านะคะจะพาขอบคุณนะคะจะพาขอบคุณนะคะเฮาอาจสินึกถึงตามหรือเฮาอาจสิหาสมุดสักเล่มแล้วก็จดคนที่เฮาอยากขอบคุณขอบคุณฉันอยากขอบคุณคนนี้เพราะอีหยังเขาเขียนเหตุผลไปอยากขอบคุณเขาเพราะอีหยังเราเขียนเหตุผลไปเขียนมาได้หลายคนเท่าใดเขายิ่งดีแล้วเขาก็นะคะเขารู้สึกซาบซึ้งใจว่าเขาเฮ็ดอีหยังให้เฮาแน่นะคะมื้อนี้พี่ญาญ่าจะพาขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาในชีวิตของเฮาพี่ญาญ่าจะพาเริ่มจากพ่อแม่ของเฮา ขอบคุณพ่อแม่ของฉันนะขอบคุณพ่อแม่ของฉันนะที่ทำให้ฉันได้เกิดมาขอบคุณแม่มากๆเลยแม่น่ารักนะแม่ทำให้ฉันอบอุ่นทำอาหารดีๆให้ฉันกินตั้งแต่ฉันยังเล็กๆนะคะตั้งแต่ฉันยังเล็กๆเด็กๆนะแม่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขมากเวลาที่ฉันไม่สบายนะคะแม่ก็นะเอายาหาน้ำหาข้าวให้ฉันกินฉันรู้สึกอบอุ่นมากเมื่อได้นอนที่ตักแม่ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ บางคนพ่อแม่อาจจะไม่อยู่จากโลกนี้ไปแล้วนะคะบางคนพ่อแม่อยู่เราสามารถสำนึกรู้คุณได้นะคะขอบคุณนะคะขอให้คน40กว่าคนนี้นะคะมีชีวิตดีขึ้นนะคะเจอแต่เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะคะพี่ญาญ่าขอโปรย นะละอองความสุขละอองแห่งความโชคดีให้ทุกคนนะคะที่ฟังนะคะคนที่ฟังวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ พ่อแม่ของพี่ญาญ่านะคะไม่ได้อยู่คือตายไปนานแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ตายไปโดนแล้วแต่ว่าเขาจะสามารถขอบคุณได้ผู้ใดพ่อแม่อยู่นี่อู้ยิ่งสิขอบคุณได้ดีมากค่ะขอบคุณพ่อแม่ของฉันนะขอบคุณแม่นะที่คอยสั่งสอนฉันขอบคุณแม่นะที่คอยหาอาหารให้ฉันกินถึงแม้วันนั้นฉันไม่สบายพ่อแม่นะคะก็ให้ข้าวให้อาหารฉันกอดฉันรู้สึกว่า ตักของแม่อบอุ่นมากนะคะพี่ญาญ่าอาจจะรู้สึกซาบซึ้งใจนะอาจจะรู้สึกนะคะเคลียร์เพราะไม่ได้เสียใจแต่ว่ามันปิติสุขน้ำตานะมันจะมีปิติสุขมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะถ้าใครอยู่ในคลื่นลักษณะนี้เราจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะรู้สึกปิติสุขนะคะรู้สึกมีความสุขในหัวใจที่ได้นอนตักแม่นะคะ ขอบคุณแม่มากๆที่ทำให้ลูกคนนี้เก่งขึ้น ทำให้เป็นคนขยัน ทำให้เป็นคนที่นิสัยดีน่ารักเชื่อฟังแม่ทุกอย่างขอบคุณแม่มากๆขอบคุณแม่จากหัวใจและขอบคุณพ่อที่เป็นคนที่เข้มข้นเข้มแข็งนะคะถึงแม้ว่าพ่อจะดุบ้างแต่พ่อก็อยากให้เราได้ดีขอบคุณพ่อมากๆที่เป็นต้นแบบให้กับครอบครัวทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวจนมีชีวิตลูกเติบโตมีชีวิตดีขึ้น ขอบคุณขอบคุณพ่อมากๆที่สอนให้ลูกคนนี้ซื่อสัตย์ สอนให้ทุกประสบการณ์ไม่ว่าพ่อจะดุไม่ว่าพ่อจะด่าพ่อก็อยากให้ลูกได้ดี ขอบคุณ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  ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณพ่อกับแม่จากหัวใจลูกคนนี้ขอบคุณขอบคุณนะคะเราก็สามารถขอบคุณแบบนี้นะพี่ญาญ่าก็จะขอบคุณต่อเลยนะขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ประสาทวิชามาให้เราตั้งแต่เด็กๆนะคะตั้งแต่ เรานะเด็กเรายังอ่านหนังสือไม่ได้เขียนหนังสือไม่ได้ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนจนเราอ่านออกเขียนได้ ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราเก่งขึ้น ทำให้เรามีอาชีพดีๆจนกระทั่งทุกวันนี้ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคน ศิษย์รู้สึกสำนึกรู้คุณขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณรุ่นพี่ ที่ทำงาน ตั้งแต่ที่เราเรียนจบมามีรุ่นพี่ที่น่ารัก คอยสอนงานให้ ทำให้เรา เก่ง ทำงานได้ง่ายๆสบายๆและเราสามารถได้รับเงินเดือนเดือนแรก ขอบคุณรุ่นพี่ทุกคน ที่ทำให้เรามีอาชีพดีๆและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เราก็สามารถขอบคุณได้แบบนี้ไปนะคะเราสามารถขอบคุณแบบนี้นะคะหรือขอบคุณครอบครัวของเรานะคะขอบคุณปู่ย่าตายายของเราที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กนะสั่งสอนให้เราเป็นคนดีทำให้เราเป็นเด็กดีน่ารัก พูดจาไพเราะดีกับทุกคน เราก็สามารถขอบคุณแบบนี้ขอบคุณสามีของฉันนะเป็นสามีที่น่ารักมากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉัน รักฉันสนับสนุนฉันทุกสิ่งทุกอย่างสามีคนนี้เป็นคนที่น่ารักที่ดีมากขอบคุณมากๆที่เขาเข้ามาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งเขาประทานเขามาให้ฉันทำให้ฉันมีชีวิตดีขึ้นทำให้ครอบครัวมีชีวิตดีขึ้น ขอบคุณลูกทั้งสองคนที่เป็นลูกที่น่ารักนิสัยดีนะคะไม่เคยทำให้ลำบากใจเป็นลูกที่น่ารัก เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของครอบครัวขอบคุณขอบคุณขอบคุณจากหัวใจขอบคุณโซเชียลทุกโซเชียล ที่ทำให้พี่ญาญ่ามีอาชีพเพิ่มขึ้นเป็นอาชีพออนไลน์อีกอาชีพหนึ่ง ฉันอยากจะขอบคุณ TikTok Facebook Instagram Line ที่ทำให้ มีรายได้เข้ามาเลี้ยงดูครอบครัวเพิ่มขึ้น ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok และ Facebook ที่สนับสนุน ทำให้พี่ญาญ่ามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งอาชีพออนไลน์ที่เป็นรายได้ทำให้ เข้ามาเสริมชีวิตในครอบครัวของเราให้มีชีวิตดีขึ้นอยากจะขอบคุณ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจากหัวใจเนี่ยเราสามารถที่จะขอบคุณแบบนี้ค่ะทุกวันเราสามารถที่จะเปลี่ยนการขอบคุณแบบนี้นะพี่ญาญ่าก็จะซาบซึ้งใจแบบนี้นะคะจากวันชอบความสดใหม่เราจะต้องขอบคุณเปลี่ยนการขอบคุณวันนี้เราขอบคุณผู้คนนะวันพรุ่งนี้เราอาจจะขอบคุณร่างกายของเราวันต่อไปเราอาจจะขอบคุณการงานของเรา วันต่อไปเราอาจจะขอบคุณนะคะขอบคุณบ้านนะคะคือเราเปลี่ยนการขอบคุณแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขและคลื่นนี้แหละ มันจะเป็นคลื่นที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเรามหัศจรรย์ขึ้นทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นการงานการเงินเจริญงอกงามทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะขอบคุณได้แต่เราเปลี่ยนการขอบคุณทุกวันไม่ซ้ำกันมันจะทำให้นะคะเรารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกหัวใจเราฟูรู้สึกมีความสุขรู้สึกดีรู้สึก คือมันรู้สึกว่าหัวใจเราฟูมันรู้สึกว่าเรามีความสุขอ่ะมันเหมือนมีพลังอ่ะคือมีพลังพิเศษพิเศษเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็จะเจริญรุ่งเรืองนะพี่ญาญ่าก็อยากจะแบ่งปันเพราะพี่ญาญ่าก็เรียนนะคะเรียนกับครูบาอาจารย์ครูสิตานะคะเรียนซึ่งสอนให้เราสำนึกรู้คุณสอนให้เรารู้กฎนี้แต่ก่อนพี่ญาญ่าไม่เป็นแบบนี้พี่ญาญ่าเป็นคนที่นะคะไม่ใช่เป็นคนที่คิดดีคิดบวกแบบนี้เป็นคน คือคบได้แต่ว่าแต่ก่อนอ่ะจะไม่เหมือนแบบนี้นะคะตอนนี้เป็นคือดีมาก ยอมรับเลยว่าเป็นคนที่ดีมากน่าคบหานะคะเพราะว่าไม่เอาเปรียบใครนะคะเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะแล้วก็จะเชื่อในกฎนะคะเชื่อในกฎแห่งกรรมด้วยนะคะพี่ญาญ่าเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเชื่อว่าทำดีได้ดีนะคะพี่ญาญ่าใช้นะความดีนำทางแล้วก็นั่งสมาธินะใช้บุญนำทางคือถ้าเราคิดดีทำดีมันก็เป็นการกระทำที่ดีกรรมนั้นก็จะสนองเราให้เรานะคะคือกรรมนั้นก็จะเบี่ยงเราให้ไปเจอแต่สิ่งดีๆทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นนะคะลองเอาไปปรับใช้ลองเอาไปทำดูนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆพี่ญาญ่ารู้สึกมีความสุขมากวันนี้นะคะได้แบ่งปันใครได้ฟังนะขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้ชีวิตของทุกคนนะคะที่ฟังอยู่นี้ไม่ว่าจะมาฟังย้อนหลังขอให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณทุกคนขอให้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้ทุกคนมีความสุขในคืนนี้จ้านอนหลับฝันดีแล้วพรุ่งนี้ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนจ้าไปแล้วค่ะบ๊าย